บรรณาลัยปราสาทสระกำแพงน้อย เป็นอาคารสร้างด้วยศิลาแลง แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนหลังคาพังทลาย ประกอบด้วยห้องกลางและห้องมุกหน้า ผนังสามด้านก่อทึบ ภายในห้องกลางมีแท่นศิลาแลงก่อแบบยกระดับ ลักษณะเคยประดิษฐานรูปเคารพ หน้าห้องมุกหน้าและทางเข้าห้องกลางยังมีเสากรอบประตูประดับอยู่ ปราสาทสระกำแพงน้อย เป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างเงียบสงบ แม้มีขนาดไม่ใหญ่โต เนื่องจากสร้างเพื่อเป็นสถานพยาบาล แต่ทว่าร่องรอยความงดงามยังปรากฏให้เห็น แม้กาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน การบูรณะไม่สามารถทำให้โบราณสถานกลับไปสวยสมบูรณ์ แต่ก็ทำให้ได้สัมผัสกับอารยธรรมในสมัยก่อนได้เป็นอย่างดี กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย